สวัสดีครับ ผมพี่เล็กนะครับ จาก Lanlalen วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกมเกมหนึ่งซึ่งผมได้ไปเจอใน Essen นะครับ แต่ว่าเฮ้ยผมไม่ได้คาดหวังเลย แต่เกมมันสนุกเหลือเชื่อเลยนะครับ ระหว่างที่ผมเล่นเนี่ยเฮ้ยผม enjoy มากๆ เดี๋ยวเรามาดูรีวิว เก้าสิบ วินาทีกับเกมนี้กันที่ชื่อว่า Challenger ไปกันเลยนะครับ Challenger เนี่ยเป็นเกม Deck Construction ซึ่งให้นึกถึง Magic the Gathering หรือ Yugi นะครับ เราอะพยายามจะสร้าง deck ของตัวเองขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไป duel แข่งกับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็พยายามได้การ์ดอื่นๆมานะครับ แล้วก็มาใส่ในการ์ด deck ของตัวเอง เอาการ์ดออกบางส่วนทำให้การ์ดของเราเก่ง แล้วก็ไป duel ต่อไปเรื่อยๆนะครับ มันทำทุกอย่างให้เหลือภายใน สี่สิบห้า นาทีได้ ตัวเกมเล่นง่ายมากๆ ก็คือพอเราได้การ์ดมาปุ๊บ เราเลือกการ์ดมาจั่วห้าแล้วก็เลือกสองใบนะครับ หรือเลือกหนึ่งใบตามแต่คำสั่ง เสร็จแล้วเราก็ก็สับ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 แล้วทีนี้พอเริ่มเล่นเราก็จั่วการ์ดขึ้นมาลงตรงหน้าเรา ถ้าเราพลังเยอะกว่าเพื่อนเราก็ชิงธงมานะครับ สับกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งใครก็ตามที่ deck หมด หรือว่าสุสานแบบเต็มเอาการ์ดไปไว้ในสุสานไม่ได้ก็คือแพ้ไป เราจะเล่นอย่างเงี้ยทั้งหมด เจ็ด รอบด้วยกันนะครับ หา สอง คนที่มีฐานแฟนหรือว่ามีคะแนนเยอะที่สุดเอามาดวลครั้งสุดท้าย ใครเป็นผู้ชนะก็คือเป็นผู้ชนะของเกมไปนะครับ ข้อดีคือตัวเกมเนี่ยสอนง่ายมากๆนะครับ เหมาะสำหรับ Family หรือว่าเหมาะสำหรับ Party Game นะครับ สเกลค่อนข้างดี สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ยเกมสนุกหมด ถ้าเล่นเลขคี่เนี่ยมันจะมีบอทมารองรับ ข้อเสียที่ผมว่าก็คือ artwork เนี่ยไม่ค่อยดึงดูดเท่าไหร่เป็น art การ์ตูนแล้วก็วาดแบบเหมือนลวกๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเกมเนี่ยมัน luck base ค่อนข้างเยอะก็คือใช้ดวงค่อนข้างมาก เกมเมอร์อาจจะไม่ค่อยชอบแต่ว่าถ้าเล่นขำๆจบ สี่สิบห้า นาทีผมว่าตัวเกมก็ตอบโจทย์ในตัวของมันเองนะครับ ก็แนะนำกันเลยสำหรับเกมนี้ให้เพื่อนๆได้ลองกัน